สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอมอีกครั้งนะครับ กับเพจ Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือสอง จากศูนย์บริการ Honda นะครับ วันนี้นะครับโอมมีรถราคาพิเศษเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ครับ ปี สองพันสิบหก ราคานะครับพิเศษเลยอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ในรถปี สองพันสิบหก ครับ ตัว E นะครับถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ออปชันที่ให้มานะครับ ก็เพียงพอต่อความเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตัวรถสีบรอนซ์เงินครับ ยางคันนี้นะครับ ปีใหม่ๆเลยครับ สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ ซื้อไปนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ คันนี้นะครับ ภายในเป็นสีดำครับ เบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ ครับ ของโอมนะครับ เป็นศูนย์บริการ Honda นะครับ จำหน่ายเองโดยตรงครับ สามารถดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์ Honda เลยครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ทางโชว์รูมเนี่ยมีการเก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ ถึงถึงดูรถไม่เป็นนะครับ แต่ก็ซื้อได้อย่างสบายใจนะครับ โอมีช่าง Honda นะครับ คอยตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังนะครับ เครื่องยนต์ เกียร์นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เอกสารการโอนสิทธิ์ ซื้อรถผ่านศูนย์นะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ ด้านหลังของ Civic FC นะครับ ตรงนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเพิ่มเติมครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เนื่องจากราคานะครับ ตั้งไว้ไม่แพงเลยนะครับ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นครับ ได้ Civic ใช้งานเลยนะครับ แต่เราไปดูภายในกันนะครับ ด้านฝั่งคนขับ ตัวเบาะนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ครับ เป็นพุชสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ คันนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ วางสายรับสายได้บนพวงมาลัย Civic FC นะครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยครับ มีเบรกโฮครับ นี่นะครับ วิทยุนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ คันนี้ แอร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลครับ ภายในสวยนะครับ ใช้รักษารถศูนย์ Honda ขายเองครับ ครับย้ำอีกครั้งนะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สิบหก นะครับ สองพันสิบหก ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ คันนี้เลยครับ ห้าแสนหกหมื่น ท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลานะฮะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่เบอร์นี้ นี้เป็นรถบริเวณศูนย์โอมนะครับ Civic เอฟ บี ก็เข้ามาคันหนึ่งนะครับ คันนี้ สีน้ำตาลไม่น้อยนะครับ นี่นะครับ คันสีขาวนะครับที่โอมลงไปเมื่อวานนี้จองเรียบร้อย ลูกค้ามาไกลเลยนะฮะ จองเรียบร้อยแล้ว นี่บริเวณรถนะครับ เป็นศูนย์ Honda จำหน่ายเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ